สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเก็บไข่กันดีกว่าครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าวันแล้ว แย่งอะไรกันฮะมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขอไข่หน่อยนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ โอเคครับผม เช้านี้ได้ห้าสิบสี่ฟองครับผม ไว้มาเจอกันตอนเย็นครับผม ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันตอนเย็นครับ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเย็นครับผม มาดูกันว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟอง เมื่อเช้าได้ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดฟองครับผม โอเคครับผมวันนี้ได้แปดสิบเจ็ดฟอง ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย